แม่น้ำหนึ่งเปิดชนวนเหตุโดนแฉแย่งผัวชาวบ้านทำเมียหลวงอยากหย่า กำลังเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ขณะนี้เมื่อกระแสข่าวเฉาโยงไปถึงตัวเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังอย่าง แม่น้ำหนึ่งพิรดาธนโชติจินดาว่าแม่น้ำหนึ่งแย่งผัวชาวบ้านทั้งที่อีกฝ่ายมีลูกด้วยกัน อีกทั้งยังมีภาพหลายๆอิริยาบถที่หลุดออกมาแสดงให้เห็นถึงความสนิทชิดเชื้อระหว่างแม่น้ำหนึ่งกับฝ่ายสามีของเธอ กระทั่งต่อมาแม่น้ำหนึ่งไลฟ์ยืนยันว่าไม่ได้มีสัมพันธ์เกินเลยกับฟิล์ม หนุ่มที่กำลังตกเป็นข่าวเฉาด้วยกันยืนยันว่าอีกฝ่ายเป็นแค่ลูกน้องเท่านั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนว่าหนุ่มกรรชัยไม่รอช้าได้เชิญแม่น้ำหนึ่งมาออกรายการโหนกระแสในวันที่ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาซึ่งเธอมาพร้อมทนายนิด้าสรัญญาหวังสุขเจริญยาทนายความแม่น้ำหนึ่งซึ่ง เจ้าแม่ใบ้หวยได้เล่าความสัมพันธ์ว่าเธอและฟิล์มเป็นเพียงลูกน้องกับเจ้านายกันเท่านั้น และตัวเธอไม่ได้สนิทแค่กับลูกน้องผู้ชายลูกน้องผู้หญิงเธอก็สนิทด้วย นอกนี้เธอยังบอกอีกว่าเธอไม่ได้ให้ความใส่ใจกับคนใดคนหนึ่งในบริษัทแต่เธอให้ความใส่ใจกับลูกน้องทุกคน ไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงสาเหตุที่เกิดขึ้นเป็นช่วงที่เธอเลิกกับสามีพอดี เลยทำให้ทางภรรยาเขาคงคิดมากว่าหนูจะเลิกกับสามีเพื่ออยากได้สามีเขา เป็นความหึงหวงตามปกติของคนมีสามีแม่น้ำหนึ่งอธิบายต่อไปว่าเคยทักไปคุยกับเขาแล้วเป็นไลน์ที่ใช้ชื่อ เอ็น เอ็น ทักไปหาเขา แต่แล้วเขามาทะเลาะกับสามีเขาเธอเลยมองว่าอะไรวะเธออีกแล้วหรอซึ่งลูกน้องก็บอกว่าบอสครับ ช่วยหน่อยได้ไหมเธอก็ส่งไปคือเขาคิดว่าที่ฟิล์มได้ของเพราะเธอชอบฟิล์มหรือเปล่า เธอเลยถ่ายให้ดูว่าที่พี่ซื้อของพี่ไม่ได้ซื้อให้ผัวน้องคนเดียวพี่ซื้อให้ทั้งบริษัทวันนั้นบินแปด หมื่นกว่าบาทคนได้เยอะกว่าฟิล์มก็มีคนที่ได้เยอะกว่าฟิล์มก็เป็นผู้ชาย ถ้าทางนั้นมีข้อมูลเอามาฟ้องเลยค่ะทางหนูยินดีอยู่แล้วถ้ามีหลักฐานก็เอามาฟ้องเลยดีกว่า ดีกว่าเอามาพูดการที่เอามาพูดหนูมองว่าเขาเหมือนสร้างสงครามประสาทส่วนตัวหนูไม่มีอะไรอยู่แล้ว ถ้ามีก็เอามาเลยโทรศัพท์หนูเวลาเลิกใช้ก็โยนให้ลูกน้องอยู่แล้วพูดตรงๆถ้าหนูอยากได้เขาจริงกะอีแค่ สองล้านหนูจะไม่จ่ายเหรือพี่ถ้าหนูต้องการเขาจริงจะให้มามีเรื่องแบบนี้ทำไม หนูจ่ายไปแล้วค่ะถ้าหนูอยากได้ผัวเขาแม่น้ำหนึ่งพูดอย่างอรรถรส